อ่ะขออนุญาตเปิดคลิปมาเนี่ยใส่กับเจ้าจูเฉินไทแรนนัสเลยนะครับ เจ้าตัวนี้มันมาหาเรื่องผมนะอ่ะกัด กัด มีกีกาอีกตัวมาช่วยเรานะครับ กีกาอีกตัวเนี่ยกัดติดปลีดด้วยนะ อ่ะ ผมจะไล่มันเลยนะ มันหาเรื่องนะครับมันเห็นผมสู้กับสไปโนนะแต่ว่า ผมฆ่าสไปโนได้มันก็เลยจะมาซ้ำ เอาโอเคสวยเดสเพโทเอากัด กัดเรียบร้อย จูเฉินไทแรนนัสนะครับตัวที่ตายเป็นสายพันธุ์เดียวกับไทแรนโนซอรัสเลยนะครับ หน้าตาก็คล้ายคลึงกับทราโบซอรัสมากอ่ะตรงนี้มียูท่า ยูท่าจะสู้กับเราหรือเปล่าอะ ลองเป็นมิตรใส่ เอาไอ้นี่ โอเค มาลองเป็นมิตรใส่เรานะครับถ้างั้นเราก็จะไม่สู้นะเพราะตอนนี้เราเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะ โอเคถ้างั้นผมจะมาพาทัวร์ map นี้นะครับ มันเป็น map 2x2 นะมันเป็นแบบว่าจะพูดไงดีอะมันเป็น deathmatch นะครับ คือจะเป็นจุดศูนย์รวมไดโนเสาร์ทุกตัวเนี่ยมาสู้กันเองนะใครอยากฆ่าใครก็ตามสบายเลยนะครับ ราชวังเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยนะครับเหมือนกับเมืองญี่ปุ่นนะ เป็นสิ่งก่อสร้างของมนุษย์นะ เหมือนกับเราอยู่ในโลกทดลองยังไงไม่รู้ ฮะ ทำไม ผมคิดว่าผมจะพาเข้าไปทัวร์ข้างในนะแต่ว่าผมรู้สึกหน่วงๆนะครับผมไม่เข้าไปดีกว่า เอาเป็นว่าผมให้ดูเท่านี้พอนะ เดี๋ยวผมจะไปที่จุดศูนย์รวมของไดโนเสาร์ทุกตัวนะครับ เราจะได้เห็นว่าเขาสู้กันหรือยังไง ต้องขออภัยในการเดินช้าของเจ้ากีก้าด้วยนะครับ กีก้าเนี่ยเดินช้ามาก เอาจริงตั้งแต่ก่อนเนี่ยเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาปรับให้เป็นเซิร์ฟ deathmatch นะครับก็คือ เกิดมาเนี่ยก็คือสู้กันเลยนะ แต่ว่าถือว่า map ค่อนข้างจะไม่ใหญ่นะให้เกิดในที่เล็กๆแล้วเกิดมาก็เหมือนกับไดโนเสาร์ทุกตัวเกิดมาก็ฆ่ากันเลยนะ ส่วน map นี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่า map นี้เนี่ยจะเกิดไกลกันหน่อยอะ จุดศูนย์รวมก็จะอยู่ข้างหน้าเราเลยนะ ข้างหน้าเหมือนจะมีกีก้าอีกตัวนะครับเหมือนจะเป็นตัวที่ช่วยเราเมื่อกี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เพราะว่าเดินมาจากทางเดียวกันด้วย อ่ะตรงนี้ก็มีจูเฉินไทแรนนัสอีกตัวนะครับ วิ่งมาแล้วก็ร้อง แต่ไม่คิดจะสู้อะ เอาจริงวันนี้เนี่ยผมมาเดินเล่นๆนะครับผมไม่ได้จะมาล่าใครไม่ได้มาฆ่าใครนะ ผมจะมาเดินรีวิวแมปให้ทุกคนได้ดูเท่านั้นนะ เรามาถึงที่จุดศูนย์รวมไดโนเสาร์แล้ว เอา เหมือนมีจูเฉินไทแรนนัสเกิดอีกตัวนะครับตัวนี้จะมีขนด้วย เป็นสาย speed หรือเปล่าไม่รู้ รูปร่างหน้าตาก็คล้ายคลึงกับทีเล็กมาก หรือต้องเรียกให้ถูกก็คือความใหญ่โตเนี่ยเท่ากับทราโบซอรัสเลยนะ ตรงนี้มียูท่ากับเคนโท ไล่กัดกัน สนุกเชียวเลยนะ จูเฉินตัวนั้นกับยูท่ากัดกันด้วยนะครับ โอเค เราก็จะไม่เข้าไปนะเพื่อนร้องเป็นมิตรใส่ผมก็ร้องใส่นะครับ ย่อใส่สักหน่อยอะ มันมีจุดที่ให้เรามายืนเทียบกับมนุษย์ด้วยนะครับมันมี รูปร่างเป็นหุ่นของมนุษย์นะอยู่ข้างหน้าเรานะครับตรงซาก ทุกคนเห็นไหมอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยตรงซากเลยนะ นี่ครับเล็กๆเนี่ย วิกระตุกนึกว่าจะเด้งละ เรามายืนเทียบได้เลยนะครับนี่ครับนี่ก็คือรูปร่างของมนุษย์นะ เราดูว่าเราตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นยืนเทียบขนาดของมนุษย์นะเราสามารถ งับคำเดียวเนี่ยหายได้เลยนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพบรรยากาศข้างๆรอบๆเนี่ยก็สวยมาก เดี๋ยวผมจะเดินไปต่อนะครับเดี๋ยวค่อยจะมาสู้ให้ดูนะ ข้างหน้าเหมือนมีบ่อน้ำพุร้อนด้วยมีออนเซ็นนะ ส่วนตรงนั้นเนี่ยเหมือนเขาจะนั่งพัก ถือว่า วันนี้ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าที่ผมเข้ามาเนี่ยคนโคตรเยอะเลย โอเคเดี๋ยวผมพาเดินไปดูที่ออนเซ็นนะครับหรือบ่อน้ำพุร้อนนั่นเองฮะ นี่มันบ่อน้ำพุร้อนหรือลาวาวะเนี่ย ลงไปเนี่ยเราจะตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อคนดูนะ ผมจะลงให้ดูเลย ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมเห็นไดโนเสาร์ทุกตัวเข้ามาแช่อยู่นะ เอ้า พอลงมาแล้วมันเป็นพื้นแบบนี้นะครับแล้วทำไมเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นเขาแช่กันนะ หรือผมจะบั๊กหรือยังไง ฮะช่างเหอะเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนนะ เอาแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นไม่ได้อีก โอเคขึ้นได้ละ เดี๋ยวผมจะเดินไปหาฝูงเพื่อนเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เขาจะฆ่ากันสนุกแค่ไหนนะครับ ถือว่าเป็นแมปที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปในป่านี่น่าจะแหลกนะ สำหรับมือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกินซากสักหน่อยนะ เหมือนเจ้าจู่เฉินตัวนี้จะกินซากได้นะครับ ถ้างั้นผมก็จะกินซากด้วยนะ มองรวมๆเนี่ย ผมว่าเจ้าจู่เฉินไทแรนัสเนี่ยมันเหมือนกับทีเล็กมากนะครับ ก็ถือว่าดูค่อนข้างจะเท่นะ แถมยังมี skill การกัดขาหักได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักวันผมคิดว่าผมจะเล่นให้ดูนะ ไอตัวนี้ จะตัวใหญ่กว่าเดสเพโทโตซอรัสด้วยนะครับ ทางนั้นฆ่ากันละ สไปโนฆ่ากันเอง เอาไอ้คาโน่วิ่งป่วน คาโน่วิ่งป่วนนะครับ เอากัด โอ้ย ผมกัดมันไม่โดนนะ กัดช้าเกินไป คาโน่ตั้งแต่เปลี่ยนโมเดลมาเนี้ยรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ความสูงเนี่ยก็อาจจะเท่าเดิมนะ แต่ว่ารูปร่างขนาดเนี่ย ถือว่ารูปร่างใหญ่ขึ้นนะ มันวิ่งป่วนเขาไปทั่วเลย กีก้าไปกัดสไปโน ซ้ำสไปโนนะครับ เอาไอ้คาโน่ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะกัดมันให้ได้ มันวิ่งเร็วมากนะครับ เอาอันโล ตอนนี้เซิร์ฟก็เริ่มมืดนะครับ แอดมินอยู่ไหนเนี่ย ปกติแล้วแอดมินจะอยู่ประจำนะ แล้วก็เขาก็ปรับสว่างประจำนะครับ ในเซิร์ฟนี้ แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมแอดมินถึงไม่อยู่ หรือน่าจะอยู่แต่ไม่ปรับเช้าหรือเปล่า เอาไอ้งูก่อนหน้านี้มันฆ่าเรา เดี๋ยวเราจะฆ่ามันนะครับ ไอ้งูนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แต่ผมเรียกมันไอ้งูนะครับ ไอ้ตัวนี้ เอากัดไปหน่อย กัดไปหน่อย เพื่อนเรามาด้วย กัด เอากัด กัด กัด เรียบร้อย ตาย โอเค เหมือนเราจะโดนบลีดด้วยนะ น่าจะโดนเพื่อนกัดนะครับ เมื่อกี้ น่าจะโดนลูกหลง อ้าว ทางนั้นเป็ดตบกับสไปโน เดี๋ยวเราจะไปแจม จะแจม อ้าว จะแจมดีไหม อ้าว มีกีก้าสีขาวอีกตัวนะครับ มีแต่ตัวเข้าไปแจมแล้วก็ลุมกัดเป็ดนะครับผมก็เลยไม่เข้าไปนะ เอา แหลกอีกแล้วเมื่อกี้นึกว่าจะหลุดแล้ว เซิร์ฟนี้นี่มีปัญหานิดหน่อยนะครับในเซิร์ฟนี้ ก็คือผมเข้ามาเล่นทุกทีเนี่ยชอบเด้งนะ ไม่รู้เป็นอะไร เป็ดจะตายนะครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดมากนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมแอดมินไม่ปรับเช้า หรือเขาจะไม่อยู่นะครับ ตอนนี้เหมือนเขากำลังฆ่ากันอยู่เต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นสักหน่อยนะครับ ตรงนั้นก็มีเหมือนจะมีจุดเกิดด้วยนะครับ เอาไอ้สไปโนตัวนี้ โดนเดสเพโทกัดขาหักนะครับ สไปโนตัวนี้ มันวิ่งมากัดเราด้วยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไม่สนใจก่อนนะ ให้กีก้าตัวสีขาวฆ่าเลยนะ กีก้าสีขาวไม่ฆ่ามันด้วยนะครับ แล้วก็มี ไอ้นี่ชื่อว่าอะไรผมไม่ได้อ่านชื่อมันสักทีไอ้รูปร่างเหมือนมังกรเนี่ย แต่ว่ามันมืดมากนะครับเอาไอ้นี่มากัดเราอีกแล้วเอา อะ กัดแล้วก็มาก้มหน้าให้เรา อยากจะให้เราส่งเสริมได้เดี๋ยวส่งเสริมให้ เอากัดมัน กีก้าเนี่ยถือว่ากัดโคตรแรงนะครับ กัดสไปโนไม่กี่ทีนะถึงจะ2ตัวก็เถอะ อ่ะ เดินต่อนะครับ ตรงนั้นก็มีสไปโน2ตัวกำลังทำอะไรกันอยู่เอาตรงนั้นก็เดสเพโท โดนเจ้า ตัวอะไรวะเฮ้ยไอสไปโนนี่ อุ้ย ผมตายแน่ๆเลย ผมกัดมันช้าเกินไปนะครับ อุ้ยมังกรมาช่วยเราแต่ว่าขวนโดนเรา <laughs> ไม่เป็นไร คือสำหรับเซิร์ฟนี้แล้วเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปมันก็ไม่มีตอนเด็กนะครับก็คือเราโตเลยนะ เราก็สามารถเอาไปฆ่าใครได้ตามสบายนะครับ อ่ะถ้างั้นผมก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้างั้นผมก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้ละถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ